อ่ะนะครับ นักเรียนนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการค้นคว้าข้อมูลมาแล้วนะครับงั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับ ว่าการค้นคว้าข้อมูลเนี่ยมีอะไรบ้างและเป็นยังไงเนาะนะครับ อันแรกเลยนะครับที่เราได้เรียนรู้ไปก็คือ แหล่งข้อมูลว่ามีอะไรบ้างนะครับ แหล่งข้อมูลเนี่ยนะครับมีด้วยกันสองประเภทใหญ่ๆก็คือแหล่งข้อมูลแบบดั้งเดิมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หนังสือตำราเรียนหนังสือพิมพ์นิตยสารนะครับ แล้วก็การสัมภาษณ์ผู้รู้ต่างๆนะครับ รูปแบบที่สองนะครับก็คือแหล่งข้อมูลที่เป็นแบบออนไลน์ เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ Search Engine ต่างๆ อย่างเช่น Google หรือ Wikipedia นะครับ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ อาจจะเป็น Facebook TikTok นะครับ พวกนี้นะครับ หรือ Instagram นะครับ ที่เราเล่นกันอยู่แล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นวิดีโอสารคดีหรือพอดแคสต์นะครับต่างๆนะครับ ที่เราสามารถไปค้นหาและไปดูได้ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับอ่ะถัดไปนะครับ นักเรียนคิดว่าแหล่งข้อมูลประเภทไหนที่น่าเชื่อถือมากกว่ากัน และทำไมนักเรียนถึงคิดว่าน่าเชื่อถือกันบ้างนะครับ อ่ะลองคิดตามกันดูเนาะนะครับ อ่านะครับ แต่ละคนก็น่าจะมีคำตอบของตัวเองแล้วนะครับ ฉะนั้นอันที่สองคือการระวังข่าวปลอมและข้อมูลเท็จนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าบอกให้ระวังอย่างเดียวนะครับ เราก็คงไม่รู้ เอ๊ะ เราจะระวังยังไง เราจะรู้ได้ไง อันไหนข้อมูลจริงข้อมูลเท็จใช่ไหมครับนั้นครูก็เลยมีเทคนิคนะครับในการตรวจสอบข้อมูลมาให้นะครับ อันดับแรกนะครับหนึ่งเลย เราต้องตรวจสอบว่าแหล่งข่าวเนี่ยมาจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ อันที่สองนะครับ ดูวันที่เผยแพร่ข้อมูลนะครับ ว่าเป็นข่าวเก่าที่อาจถูกนำมาแชร์ใหม่หรือเปล่านะครับ อันที่สามนะครับ เปรียบเทียบข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับ อันที่สี่นะครับ ใช้เว็บไซต์ตรวจสอบข่าวปลอม เช่นนะครับ ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ซึ่งเทคนิคต่างๆในการค้นหาข้อมูลเนี่ย เราได้เรียนไปในชั่วโมงก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อ่า นะครับ อันที่สามนะครับ เราเรียนเกี่ยวกับการนำข้อมูลไปใช้ยังไงให้ถูกต้องนะครับ อ่า เรามาดูซิเทคนิคการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้ข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าข้อมูลอันไหนบ้างที่เป็นข้อมูลข่าวจริงนะครับ ที่เอาไปใช้ได้นะครับ อย่างเช่นก็คืออันที่หนึ่งนะครับ เราต้องอ้างอิงแหล่งข้อมูลด้วย หากนำข้อมูลมาจากเว็บไซต์นะครับ ถ้าเกิดนำมาใช้เนี่ย เราต้องอ้างอิงหรือการให้เครดิตเขานั่นเอง เช่นนะครับ เราเอามาจากเว็บไซต์ wikipedia dot org อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องใส่ที่มาให้เขาด้วยนะครับ ใส่ที่มาว่ามาจากเว็บไซต์ wikipedia dot org อันที่สองนะครับ สรุปข้อมูลเป็นของตัวเองนะครับ อย่าคัดลอกไปทั้งประโยคหรือทั้งบทความนะครับ ควรสรุปให้เป็นภาษาของตนเองนะครับ เพื่อป้องกันเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ ที่อาจเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเรา copy ข้อความของเขาไปทั้งหมดเลยนะครับ ควรจะเป็น ข้อความของเราเองที่เรามาคิดมาปรับปรุงแล้วนะครับ อ่ะอันที่สามนะครับ ใช้ข้อมูลให้ตรงกับจุดประสงค์นะครับ เลือกเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำทั้งหมดนี้ครับเป็นเรื่องที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับ ฉะนั้นครูหวังว่านะครับ นักเรียนจะนำข้อมูลเหล่านี้นะครับ หรือเทคนิคต่างๆเหล่านี้นะครับ ไปฝึกใช้นะครับ ให้เกิดทักษะเพื่อที่เราจะได้แยกแยะได้ว่าอันไหนคือข่าวจริง อันไหนคือข่าวปลอมนะครับ เพื่อป้องกันการเสียหายที่อาจจะเกิดตามมาในภายหลัง ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่า เป็นข่าวปลอมแล้วเราไปเผยแพร่หรือไปแชร์ต่อนะครับ จึงอาจเกิดความเสียหายได้นะครับ นักเรียนจำไว้นะครับว่าข้อมูลที่ดีต้องถูกต้องและใช้ให้เป็นนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ